เออตั้งชื่อให้หน่อยพี่
ชื่อนี้ดีกว่าเหมาะกับพวกเราส้มตำไก่อบฟางสามสหาย
ไม่เหมาะ
อืม
เหมาะไหมไม่ไม่ค่อย
กับดีพี่
เกือบดีนะ
กับดี
ถ้าเก่งก็คิดกันเอง ปีนี้กูงอนบ่อยนะ ไอ้จะตบมันยังไงล่ะมุกมันเป็นมุกมันก็ต้อง
ผมคิด
เออตบงอนลองตบแบบเห็นด้วยมันจะหาไหมลองไหม
ตบเนี่ยแนว เออลองลองดูลองดู เดี๋ยวกูตั้งชื่อ
อ่ะแล้วเดี๋ยวผม
ส้มตำไก่อบฟางสามสหาย
ไม่ดี
เออไม่ดีจริงๆด้วย
เหมือนงอนเหี้ย
ไม่ดีจริงๆด้วย
ดูอย่างกูส้มตำไก่อบฟางสามสหายดีไหม
ไม่ดี
มามาช่วยคิดใหม่ มัน มันติดตรงไหน อันนี้ดูไม่งอนเห็นปะล่ะ
เบนสตอม
เออมึงก็ brainstorm มึงก็ถอดตัวเองมาจากไอ้นี่
แต่ผมคิดชื่อไปแล้วผมขอตั้งชื่อเมนูและค่ำคืนนี้ว่า
กลางวันแสกๆเลย
พิซซ่า
ดีกูชอบ น้องรักพี่
ไป
พูดตรงนะ
ไปไปสนับสนุนกันซะงั้นพี่
กูเอาใจพวกมึงไม่ถูก